น้องๆ และแล้วพวกเราเดินทางมาถึงคาบเรียนสุดท้ายในหน่วยของร่างกายมนุษย์กันแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทบทวนความสัมพันธ์ของระบบต่างๆ ที่เราได้เรียนกันไปครับ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าคุณหมอและเจมหายไปไหนกันนะ เราตามไปหาคุณหมอและเจมที่คลินิกคุณหมอกันดีกว่าครับ เจมและคุณหมออยู่กันที่คลินิกจริง ๆ ด้วยครับน้องๆ เอ๊ะแต่ว่าทำไมเจมเขย่าตัวคุณหมออย่างนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณหมอกันนะ
คุณหมอ คุณหมอครับ คุณหมอเป็นอะไรครับเนี่ย ทำไมมานอนขวางประตูคลินิกแบบนี้ล่ะครับ คุณหมอ คุณหมอ
แย่แล้วครับน้องๆ เจมมัวแต่ตกใจเลยไม่รู้ว่าคุณหมอเป็นอะไรไป คงต้องขอแรงน้องๆช่วยกันหาเครื่องมือที่ใช้วัดชีพจรมาให้เจมแล้วล่ะครับ จำกันได้หรือเปล่าครับว่าเครื่องมือวัดชีพจรมีลักษณะเป็นอย่างไร เก่งมากเลยครับน้องๆ เครื่องมือที่นำมาใช้วัดชีพจรก็คือเครื่อง stethoscope ครับ เดี๋ยวเรารีบเอาไปให้เจมกันเลยนะครับ
ทำไมใช้เครื่อง stethoscope นี้ฟังแล้วไม่ได้ยินเลยเนี่ย หรือว่าเรื่องนี้จะเสียแล้ว โอ้ยทำยังไงดีนะ จะวัดชีพจรเองก็จำไม่ได้ จะวัดชีพจรที่ตำแหน่งไหนได้บ้างด้วยเนี่ย แย่แล้วแย่แล้ว
น้องๆ ครับ มาช่วยกันบอกตำแหน่งวัดชีพจรที่ถูกต้องให้เจมกันเถอะครับ โดยให้น้องๆ ลากเมาส์ไปคลิกบอกตำแหน่งที่สามารถวัดชีพจรได้เลยครับ เก่งมากเลยครับน้องๆ ตำแหน่งในร่างกายที่สามารถวัดชีพจรได้ง่ายได้แก่ ตำแหน่งที่มีเส้นเลือดใหญ่ เช่น ศีรษะ ลำคอ ข้อพับแขน ข้อมือ และข้อพับขานั่นเองครับ ตอนนี้น้องๆ ช่วยบอกตำแหน่งให้เจมส์ได้สำเร็จแล้วล่ะครับ เรามาดูกันว่าเจมส์จะช่วยทำให้คุณหมอฟื้นได้หรือไม่
ตอนนี้คุณหมอมีชีพจรอยู่ที่ 50 ครั้งต่อนาที เอ๊ะ มันช้าหรือเร็วไปนะ ขอเปิดดูคู่มือทบทวนก่อน โอ้ย เนี่ยมันวันอะไรกันเนี่ย ทำไมข้อความในหนังสือของคุณหมอหายไปหมด
เพื่อให้เจมส์สามารถช่วยคุณหมอได้สำเร็จ น้องๆ ช่วยกันเติมข้อมูลในหนังสือของคุณหมอกันดีกว่าครับ โดยให้น้องๆ ลากอัตราการเต้นของหัวใจไปใส่ในแต่ละช่วงวัยแต่ละช่วงให้ถูกต้องครับ
ในวัยผู้ใหญ่ต้องมีการเต้นของหัวใจ 60-80 ครั้งต่อนาที แต่คุณหมอมีอัตราการเต้นของหัวใจแค่ 50 นาที มันเป็นเพราะอะไรกันเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้ว คุณหมอเคยบอกว่าการวัดชีพจรก็คือการวัดการบีบและคลายตัวของหัวใจ แสดงว่าหัวใจคุณหมอต้องทำงานผิดปกติแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นเราลองใช้กล้องขยายถ่ายภาพเพื่อดูการทำงานของหัวใจคุณหมอดีกว่า เอ๊ะ กล้องเป็นอะไร ทำไมถ่ายไม่ติดล่ะ ติดเถอะนะ ช่วยคุณหมอด้วย อ้าว ก็ถ่ายติดนี่นา เอ๊ะ แต่ว่าทำไมตัวเราเล็กลงเรื่อยๆ แย่แล้ว กล้องจะพาเจมไปไหนเนี่ย เจมไม่ไป เจมจะอยู่ช่วยคุณหมอ หมอ หมอ นี่มันอวัยวะในร่างกายคุณหมอนี่นะ แสดงว่ากล้องขยายต้องการให้เจมไปแก้ไขการทำงานที่ผิดปกติของร่างกายคุณหมอแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นเจมต้องไปดูที่หัวใจของคุณหมอเป็นอันดับแรกเลยดีกว่า แต่ว่าหลอดเลือดเต็มไปหมดแบบเนี้ย หลอดเลือดไหนกันแน่ที่จะพาเจมไปถึงหัวใจคุณหมอ
น้องๆครับ มาช่วยเจมหาคำตอบที่ถูกต้อง เพื่อที่จะให้เจมเดินทางไปถึงหัวใจของคุณหมอได้กันดีกว่าครับ ถ้าพร้อมแล้วน้องๆคลิกที่ปุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับ ในขณะนี้เจมได้เลือกเดินทางมาตามหลอดเลือดแดงแล้วเหรอครับ เนื่องจากภายในหลอดเลือดแดงจะไม่มีลิ้นกั้นเพื่อให้ไหลย้อนกลับ และในที่สุดเจมก็ได้เดินทางมาถึงที่หัวใจห้องล่างซ้าย เพื่อดูการทำงานสูบฉีดเลือดของหัวใจครับ
นี่นาย ช่วยหลบไปหน่อยได้ไหม ฉันจะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย
ฮ่าหัวใจพูดได้
โอ้ยไม่เห็นจะแปลก ที่นี่อวัยวะไหนก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ แล้วเมื่อไหร่จะหลบไปสักทีล่ะ ถ้าฉันสูบฉีดเลือดช้า ร่างกายเป็นอะไรไป ฉันไม่รู้ด้วยนะ
ตอนนี้เธอก็บีบและคลายตัวเพื่อสูบฉีดเลือดในร่างกายช้ามากอยู่แล้ว ไม่รู้ตัวเหรอ ตอนนี้ร่างกายคุณหมอไม่ทำงานแล้ว
อย่ามาโทษฉันนะ ฉันไม่ได้ผิด ก็พวกเม็ดเลือดแดงนะสิ ลำเลียงออกซิเจนมาให้ฉันช้า ถ้ามีอะไรก็ไปถามพวกเม็ดเลือดแดงโน่น
แล้วเม็ดเลือดแดงมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงกันล่ะนี่
น้องๆดูส่วนประกอบภายในเลือดสิครับ เยอะแยะเต็มไปหมด ว่าแต่น้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่า ส่วนประกอบของเลือดในแต่ละชนิดหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าน้องๆยังจำได้อยู่ ก็มาช่วยกันให้ข้อมูลแก่เจมกันนะครับ น้องๆดูส่วนประกอบภายในเลือดสิครับ เยอะแยะเต็มไปหมด ว่าแต่น้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่า ส่วนประกอบของเลือดในแต่ละชนิดหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าน้องๆยังจำได้อยู่ก็มาช่วยกันให้ข้อมูลแก่เจมส์กันนะครับ โดยให้น้องๆจับคู่ภาพและส่วนประกอบภายในเลือดให้ถูกต้องครับ หลังจากที่ได้ฟังคำพูดของเม็ดเลือดแดง เจมส์ตัดสินใจรีบเดินทางตามหลอดเลือดดำไปยังปอด และเพื่อช่วยให้เจมส์ไม่หลงทางในการเดินทางไปถึงปอดได้รวดเร็วมากขึ้น เรามาติดป้ายบอกตำแหน่งอวัยวะในระบบหายใจให้เจมส์กันดีกว่าครับ ให้น้องๆลากป้ายชื่ออวัยวะต่างๆในระบบทางเดินหายใจไปวางไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เก่งมากเลยครับน้องๆ ข้อมูลของน้องๆทำให้เจมส์เดินทางมาถึงปอดได้รวดเร็วขึ้นจริงๆด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าอวัยวะใดกันแน่ที่ทำให้คุณหมอไม่สบาย
นี่ ปอดทำไมฟอกเลือดเอาแก๊สออกซิเจนเข้าหัวใจได้น้อยล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ลมหายใจที่เข้ามามีปริมาณออกซิเจนอยู่น้อยมาก ลองไปถามจมูกดูสิว่าทำไมถึงไม่หายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้ามาเยอะๆ
จมูกทำไมถึงหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้ามาได้น้อยแบบนี้ล่ะ
ก็เพราะว่าอากาศข้างนอกมีออกซิเจนอยู่น้อยมาก เราเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปอดขับออกมาได้ไม่หมดนะ
ถ้าอย่างนั้นก็รีบหายใจเร็วๆ แรงๆ เพื่อเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปมากขึ้นสิ ทำไมถึงหายใจช้าแบบนี้ ระบบอื่นก็แย่กันหมดพอดี
ไม่ได้หรอก ตอนนี้ร่างกายอ่อนแอมาก พลังงานที่ได้จากการเผาผลาญอาหารก็น้อย ฉันต้องหายใจช้าๆ เพื่อรักษาพลังงานที่ร่างกายมีไว้ให้ได้นานที่สุด
ทำไมพลังงานที่ได้รับจากการเผาผลาญจึงน้อยล่ะ เอ๊ะ หรือว่าคุณหมอจะไม่ได้กินข้าว ลองไปดูที่กระเพาะอาหารดีกว่า
เจมส์จึงตัดสินใจเดินทางไปที่ระบบย่อยอาหาร ในระหว่างที่เจมส์กำลังเดินทางไปที่ระบบย่อยอาหารนี้ เรามาพักทำกิจกรรมเจลลี่จอมหิวกันก่อนนะครับ และตอนนี้เจมส์ได้เดินทางมาถึงที่กระเพาะอาหารแล้วนะครับ
เอ้า ที่กระเพาะอาหารก็มีอาหารอยู่เต็มเลย ชิ้นใหญ่ด้วยนี่นา อย่างนี้ก็ต้องทำงานหนักนะสิ เอ๊ะ แต่ทำไมกระเพาะอาหารถึงบีบตัวกล้ามเนื้อ และไม่ปล่อยน้ำย่อยออกมาอีก
จะย่อยไปทำไม ก็พวกลำไส้เล็กมันไม่ยอมดูดซึมสารอาหาร
อ้าวลำไส้เล็ก ทำไมนายไม่ยอมดูดซึมสารอาหารให้ร่างกายเอาไปใช้ล่ะ
ก็ลำไส้ใหญ่นะสิไม่ยอมดึงเอากากอาหารที่เหลือออกไปจากร่างกายพวกอวัยวะระบบขับถ่ายก็อย่างนี้แหละชอบทำให้อวัยวะกระเพาะอาหารอย่างพวกเราเดือดร้อน ใช่ใช่ถ้าลำไส้ใหญ่ติดเชื้อก็จะส่งผลมาถึงลำไส้เล็กและกระเพาะอาหารอย่างพวกเราด้วยพวกอวัยวะในระบบขับถ่ายนี่แย่จริงๆไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเดินทางไปที่อวัยวะในระบบขับถ่ายแล้วล่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ระบบขับถ่ายเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
ลืมอีกแล้วเหรอเนี่ยเจมส์เพิ่งจะเรียนระบบขับถ่ายไปเมื่อครั้งที่แล้วเองนะ น้องๆคนไหนที่อยากจะทบทวนเรื่องระบบขับถ่ายไปพร้อมๆกับเจมส์สามารถคลิกที่ปุ่มกิจกรรมเพื่อกลับไปทบทวนได้เลยครับ ตอนนี้เจมส์ได้เดินทางไปที่ลำไส้ใหญ่แล้วล่ะครับเราไปดูกันสิครับว่าเจมส์จะหาสาเหตุเจอหรือเปล่า
ลำไส้ใหญ่ ทำไมเธอถึงไม่กำจัดของเสียที่มีอยู่ในร่างกายล่ะ รู้ไหมว่าอวัยวะอื่นเขาแย่กันไปหมดแล้ว
ฉันป่วยนะพวกระบบขับถ่ายหรือระบบกำจัดของเสียน่ะป่วยกันแทบทุกอวัยวะนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นไตก็ไม่สามารถกำจัดของเสียทางน้ำปัสสาวะออกไปได้ ปอดก็ขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกทางลมหายใจได้ช้ามาก ส่วนต่อมเหงื่อก็ไม่สามารถขับของเสียออกไปทางรูเหงื่อได้
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนมันมีอะไรก็ไม่รู้ไปอุดรูที่จะกำจัดของเสียอยู่ด้านนอกร่างกาย ถ้ายังไงเจมส์ช่วยออกไปดูให้หน่อยสิ
แล้วเราจะออกไปได้ยังไงล่ะ
ก็ออกไปทางลมหายใจออกยังไงล่ะ น้องๆครับมาช่วยเจมส์หาทางออกกันเถอะครับโดยน้องๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าเมื่อเราหายใจออกจะตรงกับการทำงานของอวัยวะในภาพใด คลิกเลือกภาพให้ถูกต้องนะครับน้องๆกระดูกซี่โครงจะเลื่อนตัวสูงขึ้นทำให้พื้นที่ในช่องอกมีปริมาณน้อยลงท้องยุบลงนี่แหละครับการทำงานของอวัยวะระบบหายใจเมื่อมีการหายใจออกน้องๆช่วยให้เจมส์ออกจากร่างกายนี้สำเร็จแล้วครับ เอ้าเจมส์ไปไหนมาทำไมเนื้อตัวมอมแมมแบบนั้นล่ะ
เอ้าคุณหมออะไรกันเนี่ยนี่คุณหมอโคลนนิ่งร่างกายตัวเองขึ้นมาหรือว่าเจมตาฝาดกันแน่เนี่ย
หมอไม่ได้โคลนนิ่งหรอก แต่ว่าหมอแค่สร้างหุ่นยนต์จำลองร่างกายตัวเองขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่พอดีหุ่นมันยังไม่สมบูรณ์น่ะ
เฮ้อโล่งอกไปที ตอนแรกเจมคิดว่าคุณหมอเป็นอะไรไปซะแล้ว
แล้วสรุปว่าเจมไปไหนมาเนี่ย
ก็ตอนแรกเจมคิดว่าคุณหมอเป็นอะไรไป ก็เลยใช้กล้องขยายเนี่ยถ่ายภาพคุณหมอ แต่ว่าถ่ายไม่ติด ก็มาลองถ่ายตัวเอง กล้องเนี่ยก็ย่อตัวเจมให้เล็กลงเข้าไปในหุ่นร่างกายของคุณหมอ
กล้องนั้นมันมีปุ่มนั้นด้วยเหรอเนี่ย ว่าแต่ว่าเจมเข้าไปในร่างกายนี้แล้วได้รับความรู้อะไรบ้างล่ะ
เจมก็เริ่มเข้าใจนะครับว่าอวัยวะในแต่ระบบนั้นมีหน้าที่สัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเหมือนกับนิ้ว5นิ้วของเจมเนี้ยแต่ก่อนเจมเคยคิดนะครับว่าต้องเป็นนิ้วนางแน่ๆที่สำคัญที่สุดเพราะมีเส้นประสาทเชื่อมตรงไปสู่หัวใจในขณะที่นิ้วอื่นมีเส้นประสาทเชื่อมตรงแค่ตับกระเพาะหรือไม่ก็ลำไส้ใหญ่เจมไม่เคยคิดเลยว่าอวัยวะพวกนี้จะมีความสำคัญจนกระทั่งเจมเข้าไปในหุ่นนี้เจมถึงรู้ว่าหัวใจน่ะถึงแม้จะมีหน้าที่สำคัญแต่ไม่ได้สำคัญที่สุดเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออวัยวะทุกระบบในร่างกายต้องช่วยกันทำงาน ตอนที่เจมไปเจอลำไส้ใหญ่ติดเชื้อเจมยังแอบคิดเลยว่าแค่ลำไส้ใหญ่ที่ทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายแค่นี้เองเหรอที่สามารถทำให้หัวใจเต้นช้าลงได้แต่ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเนื่องจากทุกระบบทำงานสัมพันธ์กัน
ที่เจมส์พูดมาก็จริงนะ แต่หมอขอเถียงสักหน่อย
เจมพูดหรือเข้าใจอะไรผิดไปเหรอครับ
สำหรับเรื่องการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายนะหมอไม่เถียงหรอก เจมส์เข้าใจถูกแล้ว แต่หมอว่านิ้วเราทั้ง5นิ้วน่ะ ถ้ามีนิ้วใดนิ้วหนึ่งลดความสำคัญของตัวเองลงบ้าง ก็จะทำให้เกิดความหมายที่ยิ่งใหญ่ได้นะ
ยังไงเหรอครับ
ถ้าเจมไม่เชื่อก็ลองหักนิ้วกลางและนิ้วนางลงสิ นั่นไง ความหมายที่ยิ่งใหญ่ <laughs> ฮ่า หมอล้อเล่นนะ เห็นไปเที่ยวในร่างกายมาเหนื่อยๆนะ
รู้แล้วล่ะว่าทำไมคุณหมอถึงจำลองหุ่นได้ไม่สมบูรณ์
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
เรามาทำแบบทดสอบความรู้กันดีกว่านะครับ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ ระบบขับถ่ายมีความสำคัญต่อระบบต่างๆภายในร่างกายอย่างไร ทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทำหน้าที่กรองของเสียจากอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ทำหน้าที่ดึงน้ำออกจากอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ทำหน้าที่สร้างกากอาหารให้แก่ส่วนต่างๆของร่างกาย ในข้อใดที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร ปาก หลอดอาหาร ไต ลำไส้ใหญ่ หลอดอาหาร ลำไส้เล็ก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ทำหน้าที่สัมพันธ์กันอย่างไร ปอดทำหน้าที่ฟอกเลือดไปยังหัวใจ ส่วนหัวใจทำหน้าที่ส่งเลือดดำไปให้ปอด หัวใจทำหน้าที่ฟอกเลือดไปให้ปอด ส่วนปอดทำหน้าที่ส่งเลือดไปยังร่างกาย ปอดทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดขาวไปยังหัวใจ ส่วนหัวใจทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดแดงมายังปอด หัวใจทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดแดงส่งไปยังปอด ส่วนปอดทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดดำมายังหัวใจ ปอดมีความสัมพันธ์ต่อระบบใดในร่างกายโดยตรง ระบบขับถ่าย ระบบหมุนเวียนของเลือด ระบบหายใจ ระบบย่อยอาหาร อุบัติเหตุและมีบาดแผลเลือดออก การทำงานของร่างกายจะเป็นอย่างไร การหมุนเวียนของเลือดจะหยุดทันที การหมุนเวียนของเลือดจะช้าและเร็วสลับกันไปเรื่อยๆ การหมุนเวียนของเลือดจะเร็วขึ้นเพื่อชดเชยเลือดที่เสียไป การหมุนเวียนของเลือดจะค่อนข้างช้า แต่จะมีกลไกการแข็งตัวของเลือดปิดปากแผล ระบบขับถ่ายนั้นทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากอวัยวะส่วนต่างๆจากร่างกาย หากระบบขับถ่ายไม่ทำงาน จะทำให้อวัยวะในระบบขับถ่ายดูดของเสียกลับคืน ส่งผลให้ร่างกายส่วนอื่นๆติดเชื้อ และเกิดอาการเจ็บป่วยได้ อวัยวะที่ทำหน้าที่ในระบบย่อยอาหารมีอยู่ด้วยกัน 4 อวัยวะ ได้แก่ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กในขณะที่ไตและลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ในระบบขับถ่ายครับ ปอดทำหน้าที่ในการฟอกเลือด จากเลือดดำที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นเลือดแดงที่มีแก๊สออกซิเจนสูง ส่งต่อไปยังหัวใจห้องบนซ้าย และไปยังห้องล่างซ้าย เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การวัดชีพจร เป็นการวัดการบีบและการคลายของหัวใจ ซึ่งหัวใจนั้นทำหน้าที่ในระบบหมุนเวียนของเลือดนั่นเองครับ เมื่อคนได้รับอุบัติเหตุและมีบาดแผลเลือดออก การทำงานของร่างกายจะมีการหมุนเวียนของเลือดค่อนข้างช้า แต่จะมีกลไกการแข็งตัวของเลือดปิดปากแผลและทำให้เลือดหยุดไหลครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เรียนรู้เรื่องอวัยวะต่างๆ ในระบบของร่างกายมนุษย์กันไปแล้ว อย่าลืมหมั่นกลับไปทบทวนและดูแลรักษาอวัยวะของตนเองกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของความสนุกหมดแล้วล่ะครับ ติดตามความสนุกกับเรื่องราวของหน่วยต่อไปในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ